สภาวัฒนธรรมเทศบาลตำบลแคนดง ร่วมกับเทศบาลตำบลแคนดง หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน สถาบันการศึกษา ในเขตอำเภอแคนดง พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแคนดงทุกคน ขอเชิญร่วมงานบวงสรวงศาลหลักเมืองแคนดง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแคนดง ประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 13-15 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ศาลหลักเมืองแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ กำหนดการวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 18 นาฬิกา เจริญพุทธมนต์เย็น โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 9 รูป เวลา 19 นาฬิกา ชมมหรสพสมโภชภาพยนตร์ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8 นาฬิกา 39 นาที เริ่มพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที พิธีเปิดงานบวงสรวงศาลหลักเมืองแคนดง ประจำปี 2567 โดยนายอำเภอแคนดง เวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ร่วมขบวนรถแห่ดนตรีสด เวลา 20 นาฬิกา จุดพลุสมโภชศาลหลักเมืองแคนดง ชมมหรสพสมโภชมวยและหมอลำ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี ให้ท่านนำเครื่องบวงสรวงเซ่นไหว้สักการะบูชามาร่วมด้วยตามเห็นสมควร อย่าลืม อย่าพลาด โอกาสอันเป็นมงคลของเราชาวแคนดง ในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ สนับสนุนโดยสภาวัฒนธรรมเทศบาลตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์